ในวันนี้เราจะมาทำ Motion Graphic ในแบบ 3D ที่ประกอบกันไปด้วย Geometry พื้นฐานที่เอามารวมกันให้ดูมีความซับซ้อน มันจะเริ่มจากการใช้ Polygon Plane 1 ชิ้น เราเนี่ยจะมีการสั่งให้ Polygon Plane ตัวนี้มีการแตกออกเป็นเสี่ยงๆเนี่ยเราจะทำให้ตัว Polyplane เนี่ยมีความละเอียดที่เยอะก่อน เพิ่ม Subdivision ของมันเนี่ยขึ้นให้เป็นสัก 20คูณ20 Freeze Transformation แล้วจะเปลี่ยนโหมดไปที่ FX นะครับ เราจะไปมองหา Effect ที่ชื่อว่า Shatter นะครับ เข้าไปใน Shatter ทำการ Reset Setting ก่อน 1 ครั้ง จากนั้นไปที่ Crack Shatter นะครับ เครื่องมือ Crack Shatter เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการสร้างริ้วรอยแตกตามพื้นแผ่นดินถล่มลงไปอย่างนั้นก็ได้อยู่นะครับ เราจะทำการปรับค่า Crack Count นะครับ คือปริมาณของชิ้นที่มีการแตกออกเนี่ยให้มากขึ้นเป็นสัก 30 จากนั้นเราจะทำการ select vertex 1 จุดแล้วกด create นะครับ crack shatter เนี่ยมันจะทำการสร้างรอยแตก โดยรอยแตกนั้นจะวิ่งไปตาม edge นะครับ เราจะรอให้โปรแกรมเนี่ยมีการคำนวณให้เสร็จก่อน หลังจากที่โมเดล crack เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้โมเดลที่หน้าตาเป็นแบบนี้มา ซึ่งถ้าเราเปิด outliner เนี่ยเราก็จะเจอว่ามันจะมี p plane 1 คือโมเดลที่เป็นชิ้น original แล้วก็จะมี crack shatter ก็คือโมเดลที่ถูกตัดให้แตกแล้วนะครับ ลบ p plane 1 ทิ้งไป เหลือเฉพาะ crack shatter นะครับ แล้วที่ตัว crack shatter ตัวนี้แหละเราจะมาทำการ animate มันนะเพื่อให้มันมีการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนก่อนที่เราจะไปทำเป็น mesh node นะครับให้เราทำการ select model ทั้งหมด จากนั้นทำการ keyframe นะครับ เราจะ keyframe อยู่ที่เฟรมสัก 120 ก็ได้ แล้วก็ที่เฟรม 1 แล้วก็ keyframe ไปอีกคีย์หนึ่งนะครับ โดยการกด S นะครับ จากนั้นที่เฟรม1นะครับ ให้เราทำการย้ายตัว geometry เนี่ยออกมาด้านนอก ย้ายไปด้วยแล้วก็เอียงไปด้วยก็ได้นะครับ ค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ จากนั้นเราจะได้เป็นแอนิเมชันเบาๆ ที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรามีแอนิเมชันเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำให้สิ่งนี้มีความซับซ้อนมากขึ้นโดยการ select ที่ตัวโมเดล 1 ครั้งและกดขึ้นนะครับ ตัวโมเดลที่ถูก shatter เนี่ยมันจะอยู่ภายใต้กลุ่มอยู่แล้ว เราจะสร้าง mesh จากตัวกลุ่มของ crack shatter เนี่ยแหละนะครับ กดสร้างได้เลย 1 ครั้งนะครับ mesh node เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็มีการกระจายตัวเรียงไปทางด้านขวา เปลี่ยน distribution type เนี่ยให้เป็นแบบ spherical จากนั้นลด radius ลง ตอนนี้ให้ mesh เนี่ยมีการกระจายตัวอยู่รอบๆนะครับซึ่งตอนนี้เราจะได้เป็นแอนิเมชันที่หน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะยังดูไม่ค่อยซับซ้อนสักเท่าไหร่นะ จนกว่าเราจะเริ่มไปใส่ค่าเกี่ยวกับการ random นะครับ เราจะลองใส่ ค่า random เข้าไปนะครับ adjust ให้มีการ rotate ที่แตกต่างกัน ตอนนี้เริ่มมี animation ที่ซับซ้อนเกิดขึ้นแล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราสามารถที่จะใส่โหนด Signal เข้าไป Signal จะทำให้มีการเคลื่อนที่นะครับ เป็นแรง random ที่เข้ามากระทำนะครับ ตัว Signal เนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนค่ามันให้ไปใช้แบบ curl noise นะครับ แล้วก็ adjust ค่าให้มีการ random ค่า การ rotate หรือการ translate นะ เพื่อให้ได้เป็นลักษณะค่าของความซับซ้อนที่เกิดขึ้น นอกจากนั้นนะครับ เราสามารถใส่โหนด time เข้าไปได้ โหนด time จะทำให้ animation ที่มีการเคลื่อนที่เนี่ย มันมีเฟรมที่เริ่มต้นเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะใส่ animation end ไปที่ 120 ก่อน เพื่อบอกว่า animation นี้มีความยาวทั้งหมด 120 เฟรม จากนั้นเราจะไปทำการปรับค่าที่ชื่อว่า stagger frame ขึ้นมาอยู่ที่สัก 50 เพื่อทำให้แอนิเมชันนั้นมีการเหลื่อมกันนะครับ ถ้าเกิดว่าโมเดลที่เรามีในหน้าจอตรงนี้ยังดูไม่ซับซ้อนพอนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่ม number of point ขึ้นไปอีกได้ แล้วนอกจากนั้นที่โหนด random เนี่ยเราสามารถที่จะมา adjust ค่า scale x สักแกนหนึ่งให้มีการแหลมพุ่งออกมาเลยนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะเริ่มได้เป็นตัว animation นะครับที่มีความซับซ้อนของ shape ที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลอง playback ดูสักทีหนึ่งนะฮะ ตัวแอนิเมชันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีจังหวะที่มีการ popping นะของตัวโมเดล คือโมเดลมันจะมีการกระพริบหายไปเลย ตรงนั้นเกิดมาจากว่าค่าของการ stagger frame animation นั้นเนี่ยมีความยาวไม่พอ มันก็จะไปเริ่มเฟรมแรกใหม่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเพิ่มตัวโมเดลที่เป็น sphere ลงไป เราสามารถที่จะใช้ค่า subdivision เนี่ยให้น้อยได้นะครับ แล้วก็ทำให้ sphere เนี่ยมีขนาดที่เล็กได้เลยนะครับ sphere ตัวนี้เนี่ยเราจะสั่งให้มันมีการ glow นะครับ โดยการปรับค่าที่ชื่อ emission นะครับ ผมจะใช้ค่าอยู่ที่สัก 5 แล้วก็จะปรับสีมันคร่าวๆแบบนั้นก่อนนะครับ จากนั้นเราจะทำการสร้างนะครับตัวนี้ให้เป็น mesh node เปลี่ยน distribution ให้เป็น spherical นะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่า radius นะครับของตัว sphere สีเหลืองเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ผมจะลดลงมาให้เล็กลง ให้อยู่ภายใน area ของเจ้าตัวโมเดลที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นอกจากนั้นเราสามารถที่จะมาเขียน expression เล็กๆ เข้าไปที่ animation time ได้ เราพิมพ์คำว่าเท่ากับ time แล้ว enter นะครับ มันจะทำให้มีการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ในแบบของ time ก็คือ 1 2 3 4 ค่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามแต่เฟรมที่เพิ่มขึ้นไปนะครับ เราสามารถจะ adjust speed ให้มากขึ้นได้ โดยการเพิ่มค่า animation speed ด้านบนนะ มันจะเป็นตัวที่จะมาคูณ time อีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่า sphere ของเรายังรู้สึกว่าใหญ่ไปเราสเกลให้เล็กลงนะครับ shape มันควรที่จะมีความ contrast กัน แล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะทำการเพิ่มเจ้าตัวโมเดลที่เป็นสี่เหลี่ยมให้มีเยอะๆ เพื่อที่จะให้มันค่อนข้างที่จะปกคลุมภาพรวมทั้งหมดนะครับ พอที่จะได้ทรงที่น่าสนใจละ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะไปทำการ render ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็น GPU render นะครับ แล้วนอกจากนั้นเรามีการใช้งาน Imager นะครับ เรามีการใช้งาน node ที่ชื่อ Lens Effect เพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของเอฟเฟกการ glow ให้มันนะครับ เราอาจจะใช้ไฟสัก 2 ดวงนะครับส่องในทิศทางที่ตรงข้ามกัน ดวงหนึ่งเราอาจจะทำให้มีสี ในส่วนสำคัญเลยครับของการทำ lighting ในตอนนี้ก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าแสงหลักเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ให้ความสว่างในส่วนหลักของมันได้ดีนะครับ แสงที่เติมมาสีฟ้าเนี่ยก็ส่องมาช่วยให้เกิด rim light อีกฝั่งก็ทำงานได้ดีนะครับ แต่มันก็จะยังมีในเรื่องของความมืดในส่วนของเงาที่ยังมีอยู่เยอะ เราจะเติมความมืดตรงนั้นได้ยังไงนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัว dome light ในการช่วยเติมความสว่างทั้งหมดเข้ามาได้ โดยการสร้าง dome light จากนั้นเราจะทำการลด exposure ลง ให้ dome light เนี่ยทำหน้าที่แค่เพียงเติมแสงจางๆนะครับ อาจจะใช้ค่าอยู่ที่ประมาณลบ 2.5 แล้วก็ผมจะไปปิด visibility ใน Camera ซะนะครับ เพื่อที่จะเห็นเฉพาะแสงที่มีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ในส่วนของโมเดลที่เป็นสี่เหลี่ยม เราสามารถที่จะ adjust material ได้เช่นกัน และทั้งหมดนั่นก็คือวิธีการที่เราจะใช้ในการสร้าง 3D motion graphic นะครับ การสร้างกราฟิกไม่ว่าจะเป็นงาน abstract หรือเป็นงานประกอบหรือ visualize ใดๆก็ตาม เราสามารถที่จะใช้ Maya รวมกับเทคนิคของการใช้เครื่องมือ Mesh ในการช่วยสร้าง motion มากมายนะครับที่เราทำได้จากเครื่องมือของ Mesh ที่มีอยู่ใน Maya และทั้งหมดนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้นำมาฝากท่านในวันนี้นะครับสำหรับในวันนี้อาจารย์พรจาก Right CG ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ